สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีค่ำคืนนะครับของวัน พุธนะครับที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายนครับท่านผู้ชมวันนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับก่อน <coughs> ก่อนงานลอยกระทงจะเริ่มขึ้นนะครับในวันที่ สิบห้านะครับทุกคนมาดูบรรยากาศที่ไอคอนสยามครับว่าจะมีความคึกคักมากน้อยแค่ไหนครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโอ้ทุกคนกรุ๊ปใหญ่เยอะมากนี่ครับดินเนอร์ล่องเรืออันนี้น่าจะเป็นลำแรกๆนะครับที่จะล่องเรือกันค่ำคืนนี้ครับ Riverside ครับ Smile Riverside ท่านผู้ชมให้ดูครับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ถือธงกันมานะครับแต่ละคนแต่ละคนแต่ละกลุ่มนะครับเยอะมากเนี่ย โอ้โหทุกคนนี่ฮะ ไม่อยากจะคิดถึงวัน สิบห้า นะครับวันที่ลอยกระทงจริงครับแต่แน่นแค่ไหนแอดมินเชื่อว่าในวันที่ สิบห้า ครับที่นี่น่าจะเต็มหมดแล้วทุกคนนี่ครับเรือน่าจะเต็มหมดแล้วโอ้ทุกคน โอ้โหนี้แบบแน่นมากให้ดูดิครับให้ดูบรรยากาศเนี่ยกะโดยสายตานะครับประมาณ สามสี่ พันคนเลยครับนี่ฮะ พี่อันนี้คอนเสิร์ตเขาดาวปีใหม่ป่ะครับไม่ใช่
ยังครับ
ยังไม่ใช่เนาะโอเค
คอนเสิร์ตเขาดาวก็เนี่ยลอยกระทง
อ๋ออันนี้ลอยกระทงที่นี่มีลอยกระทงด้วยใช่ไหมครับพี่
ที่สิบห้าครับ
สิบห้าอ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
คือต้อง ตอนนี้ยังไม่เสร็จตั้งเวทีไม่เสร็จเลย
แล้วเราเราสามารถลอยได้ได้ได้ไหมตรงหน้าตรงนี้นะฮะ
นี่นี่มันจะมีรางราง
อ๋อทุกคนวันที่สิบห้ามาลอยที่นี่ได้มีกระทงจำหน่ายลอยฟรี
ไม่ฟรีลอยฟรีแต่ว่า
ต้องซื้อกระทง กระทงหลงทางมีไหมพี่กระทงหลงทางมีไหม
มีครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ อ๋อทุกคนนี่ครับ นี่ครับตรงนี้เขานี่ครับตรงที่เป็นลานแสดงน้ำพุนี่ครับในวันที่ สิบห้าท่านผู้ชมนี่ครับเขาก็จะเป็นที่ครับสำหรับลอยกระทงให้กับคนที่มาเที่ยวที่หน้าห้างไอคอนสยามนะครับนี่ครับท่านผู้ชม แต่กระทงต้องซื้อเองนะครับกระทงไม่ได้รวมมาเนี่ยตรงนี้ครับทุกคนนี่ครับก็สามารถที่จะนำกระทงมาลอยได้ครับนี่ฮะ โอ้โหการแสดงน้ำพุประกอบแสงสีเสียงได้จบลงไปแล้วครับทุกคนนี่ฮะ คิดว่าในวันที่ สิบห้าท่านผู้ชมที่นี่น่าจะไม่มีการแสดงนะครับน้ำพุประกอบแสงสีเสียงเพราะว่า เขาจะทำลานตรงนี้ให้เป็นที่ลอยกระทงครับนี่ครับสำหรับคนที่มาช้อปปิ้งคนที่มาเที่ยวที่นี่ฮะ ท่านผู้ชมสิ่งหนึ่งที่อัปเดตก็คือในส่วนของ ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ food court นะครับจะเปิดให้บริการจนถึงห้าทุ่มนะครับทุกคนนะครับ ขยายให้กับนักท่องเที่ยวครับได้มีเวลามาช้อปปิ้งมาซื้อของมาหาอะไรทานข้าวนะครับได้จุใจจนถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับในช่วงกลางคืนเลยครับ โอ้โหทุกคนท่านผู้ชมครับเวทีที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้ไม่ใช่เวทีของงานเขาดาวคอนเสิร์ตนะครับเป็นเวทีสำหรับจัดลอยกระทงครับในวันที่ สิบห้านี้ท่านผู้ชมนี่ครับน่าจะมีศิลปินนะครับดังๆครับมาร่วมงานของค่ำคืนนั้นนะฮะนี่ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบรรยากาศทั่วไปนะครับเผื่อว่าใครครับอยากจะมาเที่ยวงานลอยกระทงที่หน้าห้างไอคอนสยามครับก็สามารถเดินทางมาได้ทุกคนนะครับ และ ตรงบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นที่ลอยกระทงครับนี่ฮะ ใครไม่สะดวกที่จะมาซื้อที่นี่ก็สามารถนำกระทงครับมาร่วมลอยกระทงที่นี่ได้นะครับแอดมินคิดว่าเขาคงไม่ให้ลอยกระทงในส่วนของแม่น้ำเจ้าพระยาฮะ แต่ ใครอยากจะล่องเรือครับดูวิวสวยๆในค่ำคืนลอยกระทงครับนี่ครับก็จะมีนี่ครับบริการนะครับสำหรับนี่ครับนักท่องเที่ยวครับซื้อ อ่าราคาแพ็กเกจครับของการล่องเรือนี่ครับ ราคาในช่วงลอยกระทงน่าจะสูงขึ้นนะท่านผู้ชมราคาอาจจะอัพขึ้นนะครับจากปกติพันหนึ่งอาจจะเป็นพันห้าหรือสองพันนะฮะ ให้ดูให้ดูบรรยากาศของนักท่องเที่ยวค่ำคืนนี้ครับนี่ฮะ เรือ อ่าท่าเรือสำหรับการล่องดินเนอร์นะครับจะมีด้วยกันสองจุดนะครับอันนี้คือ pier หมายเลขสองนะฮะท่านผู้ชม pier หมายเลขหนึ่งตรงนั้นก็จะเป็นเรือขนส่งสาธารณะนะครับเรือธงส้มครับเรือ tourist boat สำหรับนักท่องเที่ยวครับที่จะ เดินทางไปยังวัดอรุณวัดโพวัดพระแก้วครับนี่ฮะ pier นี้แน่นมากทุกคน pier นี้เต็มแล้วครับนี่ครับแน่นมากไม่มีที่ยืนแล้วครับนี่ฮะเห็นไหมครับกำลังจะรอเช็คอิน แล้วก็อีก pier หนึ่งคือ pier หมายเลขสามกับหมายเลขสี่ท่านผู้ชมไม่ต่างกันครับไม่ต่างกันเลยนี่ครับอันนี้คือหมายเลขสี่ แน่นครับคนแน่นจนเดินไม่ได้เช่นกันนี่ครับ โอ้โห <laughs> ให้ดูครับให้ดูวันนี้ที่ไอคอนสยามครับแน่นทุกลำครับแอดมินไม่อยากจะคิดถึงวันที่สิบห้าเลยครับว่าที่นี่ครับจะเยอะแล้วก็จะแน่นแค่ไหน ดูสิครับท่านผู้ชมนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งครับเป็น meeting point อีกจุดหนึ่งนี่ครับ กรุ๊ปทัวร์ที่เห็นโดยสายตานะครับที่แอดมินสังเกตเห็นธงครับจะเป็นชาวเวียดนามท่านผู้ชมนี่ครับ กรุ๊ปเวียดนามจะเยอะมากที่นี่ครับ ดูสิครับท่านผู้ชมนี่ครับอาลังกาครูซนี่ครับนี่ครับ ก็จะออกจากที่นี่ประมาณสัก สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับท่านผู้ชม เดือนพฤศจิกายนครับทุกคนนะครับ น้ำนองเต็มตลิ่งครับเดือนแห่งการลอยกระทงเทศกาลการเฉลิมฉลองครับนี่ครับความสุขนะครับความสนุกและก็ที่สำคัญทุกคนเดือนนี้ก็เราปลอดฝนแล้วทุกคนไม่มีฝนแล้วครับ แน่ใจว่ากระแสนางงามของ Miss Grand International ครับที่เข้ามาล่องเรือในนี้ครับ มันทำให้กระแสการล่องเรือที่นี่มันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าครับ อาจจะมีส่วนด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือนี่ครับ เข้าสู่ฤดู high season แล้วก็ฤดูแห่ง เทศกาลลอยกระทงครับก็เลยทำให้กรุ๊ปทัวร์ที่นี่เยอะมากจริงๆเลยครับ ชมถ้าเกิดจะมาล่องเรือต้องเผื่อเวลาดีๆครับใช่ไหมอันนี้คือนักท่องเที่ยวชาวจีนครับนี่ครับเกือบจะตกแล้วครับเกือบจะตกตกการล่องเรือครับเนี่ย <laughs> วิ่งกันใหญ่เลย การจราจรที่นี่ครับติดขัดไม่ว่าจะเป็นทั้งทางรถทางเรือนะครับในช่วงเวลาประมาณหกโมงจนถึงประมาณสองทุ่มนะครับแน่นมากจริงใครจะมาที่นี่ต้องเผื่อเวลานะคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าล่องเรือนะครับเรือออกประมาณทุ่มครึ่งครับ ต้องมาอยู่ที่นี่นะครับก่อนเวลาสักหกโมงครึ่งนะครับก่อนเวลาเลยนะครับทุกคนนี่ครับ ผู้ชมลานตรงนี้ครับนี่ครับ เตรียมความพร้อมเพื่องานลอยกระทงครับนี่ครับเห็นไหมครับ บรรยากาศมันเร้าใจมันคึมคึกคึกคืนมากท่านผู้ชมนี่ครับอันนี้คือเรือเจ้าพระยาปรินเซสลำแรกนะครับที่แอดมินเห็นไกลๆนี่ครับมาจอดเทียบท่าแล้วครับ กรุ๊ปท่องเที่ยวก็จะล่องเรือตรงนี้ครับนี่ครับใน นี่ครับปีนี้เราจัดหนักจัดเต็มจริงทุกคนประเทศไทยครับนี่ครับอย่าให้ใครมาเคลมได้นะครับทุกคนว่าประเพณีลอยกระทงครับเป็นของชาติอื่นเป็นของประเทศเพื่อนบ้านสามนาฬิกาสองนาฬิกาครับ ลอยกระทงเป็นประเพณีวิถีชีวิตของบ้านเรามาตั้งแต่สองสามร้อยปีห้าร้อยปีเลยครับท่านผู้ชมนะครับเราควรที่จะอนุรักษ์แล้วก็มีความภาคภูมิใจครับที่เรามีประเพณีสวยๆงามๆแบบนี้ครับแล้วก็เป็น สิ่งหนึ่งครับเป็นเหตุจูงใจว่าทำไมนักท่องเที่ยวครับเขาอยากจะมาเที่ยวบ้านเราครับนี่ครับ ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆเหล่านี้ครับก็คือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของบ้านเราโดยแท้จริงเลยครับ กำหนดการนะครับโปรแกรมของเทศกาลลอยกระทงที่ห้างไอคอนสยามครับก็จะมี ดารานักแสดงนะครับคนดังครับนี่ครับนางนพมาศครับ เบกกี้รีเบคก้าครับนะครับใครทราบก็สามารถแอดมินคอมเมนต์บอกได้ครับว่าเขาเป็นใครฮะแล้วก็จะมีเป็น มินิคอนเสิร์ตครับของของนนทนนท์นะครับทุกคนนี่ครับ จากรายการชิงช้าสวรรค์ครับแล้วก็จะมีงาน ออกแบบแล้วก็งานนิทรรศการนะท่านผู้ชมของ สถานเอกอัครราชทูตครับประมาณสิบห้าประเทศครับนี่ครับมาออกบูธร่วมแสดงด้วยครับนี่ฮะแล้วก็ มีการโปรโมทครับกระทงสวยๆของที่นี่ครับแล้วก็มีการสักการะขอขมาและกล่าวอธิษฐานขอพรครับ พระแม่คงคาอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยประทีปธงนี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็งานแสดงลอยกระทงครับก็จะเริ่มในช่วงเย็นนะท่านผู้ชมนี่ครับจุดตรงด้านหน้าตรงนี้ครับนี่ครับลานน้ำพุครับนี่ครับก็จะเป็นสถานที่สำหรับ ลอยกระทงครับสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปครับท่านผู้ชม เวทีมินิคอนเสิร์ตครับนี่ครับของเหล่าดารานักร้องคนดังครับในคืน วันที่ สิบห้า นะครับอีก สอง วันข้างหน้านะครับในงานเทศกาลลอยกระทงครับท่านผู้ชมแล้วก็นี่ครับความสวยงามอีกแบบหนึ่งก็คือต้นคริสต์มาสนะครับสวยงามมากนะครับเป็นจุดหนึ่งที่ ใครมาที่นี่ต้องมาถ่ายรูปครับ background ด้านหลังนี่ครับยิ่งช่วงกลางคืนครับเขาปล่อย ไฟครับเล่นไฟนะครับมันสวยงามจริงๆเลยนี่ครับ อือหือ ปีนี้ไอไอคอนสยามทุ่มทุนจริงๆทุ่มทุนมหาศาลจริงครับนี่ครับเพื่อโปรโมทครับทั้งในส่วนของในตัวห้างแล้วก็โปรโมทประเทศไทยด้วยครับทุกคนให้ทั่วโลกครับสื่อทั่วโลกนะครับนักท่องเที่ยวทั่วโลกได้เห็นครับความยิ่งใหญ่ครับของประเทศไทยบ้านเราครับเพราะว่าในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาครับในปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับคืนเขาดาวน์นะครับที่นี่ก็จะมีเป็นบิ๊กคอนเสิร์ตของ น้องลิซ่าครับของวง Blackpink ครับมาเปิดทำการที่นี่ กระหึ่มโลกแน่นอนท่านผู้ชมกระหึ่มโลกแน่นอนครับของค่ำคืนวันนั้นครับแล้วแอดมินคิดว่าหลังจากเทศกาลลอยกระทงผ่านไปครับ ที่นี่ครับก็น่าจะเป็นกระแสได้รับ ความสนใจแล้วก็ได้รับการพูดถึงอย่างมากเช่นกันครับเนี่ย ปีละครั้งครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราผ่านนะครับโควิดมาครับ เราก็นี่ครับกลับมาบูมกลับมา ฮิตมา เนื้อหอมอีกรอบหนึ่งครับประเทศไทยบ้านเรานี่ครับ ดูดิครับนักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้ครับส่วนมากก็จะเป็นชาวยุโรปและก็ชาวเอเชียเพื่อนบ้านเราครับที่มาเป็นกลุ่มคณะครับสำหรับการล่องเรือดินเนอร์ทานอาหารมื้อเย็นครับของอ่า เรือครับที่ล่องตามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ อาซออาม่านะครับทุกคนมาแล้วมากรุ๊ปใหญ่เลยครับนี่ครับเพื่อจะไปล่องเรือนะครับ การที่เรามีห้างหรูๆสวยงามแบบนี้ครับระดับโลกครับมันทำให้เรารู้สึกภูมิใจนะคนถึงเราอาจจะไม่ใช่เจ้าของโดยตรงครับแต่การที่มันอยู่ในประเทศไทยแล้วเราเป็นคนไทยครับแล้วเราเห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วว้าวแล้วก็มีความตื่นตาตื่นใจกับสถานที่ของบ้านเราแบบนี้เราก็รู้สึกอดภาคภูมิใจไม่ได้นะทุกคนนะครับถึงมันจะไม่ใช่ของเราโดยตรงครับแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่สามารถที่จะเชิดหน้าชูตาแล้วก็อวดให้แก่สายตาชาวต่างชาติทั่วโลกได้ว่าประเทศไทยก็ไม่ได้น้อยหน้าไปยิ่งยิ่งหย่อนไปกว่าประเทศอื่นเลยครับ ค่ำคืนนี้ทุกคนไอคอนสยามเดินแทบไม่ได้ครับนี่ฮะแตกแตนจริงๆแน่นมากนี่ฮะแน่นจริงๆเลย
Ladies and gentlemen, welcome to Chao Phraya Princess Cruise. We will warmly take care of you with our best service.
โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ครับแอดมินพาท่านผู้ชมมาเก็บภาพบรรยากาศครับความคึกคักครับของฤดู high season และก็ ฤดูเทศกาลลอยกระทงที่จะใกล้มาถึงในอีกวันสองวันข้างหน้าที่ผมอยู่บริเวณหน้าห้างไอคอนสยามครับเห็นบรรยากาศวันนี้แล้วรู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับประทับใจมาก โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับคงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณนะท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามขอให้ทุกคนครับนอนหลับฝันดีมีความสุขแล้วก็ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องข้าวในดอกด้วย ขอให้คืนนี้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ